And every single time I'm asked to compromise the parade, I'm stuck in my ways, and that's the way it stays.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ ALCG TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมท Minecraft GG Server 3 นะครับ Minecraft GG Server 3 เป็นแนว RPG นะครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจเดี๋ยวทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะครับ Minecraft GG Server 3 นะครับ เข้าเกมครั้งแรก พิมพ์ login นะครับ แล้วก็เว้นนะครับ แล้วก็ pass นะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จนะครับ ก็จะมีคำว่าคุณทำการเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นมานะครับ ก็จะไม่มีอะไรเลย เราก็มาดูคำสั่งในเซิร์ฟกันก่อนเลยนะครับ คำสั่ง นี่นะครับ อันนี้ก็วิธีการใช้งานบล็อก protect นะครับ การใช้งานวางบล็อกต้องมีบล็อกโพนะครับ แล้วก็ซื้อได้ที่ร้านค้าทั่วไปแล้วก็จุดเกิดนะครับ วางโพ1ครั้งนะครับ เสีย 15,000 point นะครับ วางได้เฉพาะใน World Home เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็บริการซื้อ ID แท้นะครับ จาก Minecraft GG นะครับ เป็น gift code โอ๊ยตีกูไหมวะเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ที่หน้าเว็บนะครับ ก็ติดต่อหรือโทร 0856038674 นะครับ เพื่อสอบถามได้ที่แอดมินโดยตรงนะครับ ก็แจ้งเกียนนะครับ แจ้งเกียนได้หลายวิธีก็ทั้งในเพจแล้วก็ในเว็บไซต์นะครับ ก็ติดต่อเบอร์เดิมนะครับ แอดมินจะอยู่หน้าเว็บไซต์กับเพจตลอดนะครับ ก็วิธีไปร้านขายของนะครับ พิมพ์ warp แล้วก็ shell นะครับ นี่ก็จะเป็นร้านขายของนะครับ ก็ตอนนี้น่าจะยังทำไม่เสร็จนะครับ เชี่ยเอ้ย ตีกูอีกแล้ว อุตส่าห์จะไม่สู้แล้วนะ อันนี้ก็เป็น protect นะครับ มีตั้งแต่ 10 คูณ 10 ถึง 40 คูณ 40 ก็ 10 คูณ 10 เริ่มต้นที่ 55,000 นะครับ 20 คูณ 20 150,000 นะครับ 30 คูณ 30 850,000 40 คูณ 40 950,000 นะครับ ก็ถ้ารวมค่าวางบล็อกด้วยก็อย่างเช่นซื้อโพ10 คูณ 10 นะครับ ก็รวมค่าวางบล็อกด้วยก็จะเป็นประมาณ 70,000 นะครับ อันนี้ข้อห้ามสำคัญภายในเซิร์ฟนะครับ ห้ามใช้โปรนะครับ ถ้าเห็นหรือตรวจสอบเจอนะครับ แบนทันที เมื่อแบนแล้วนะครับ จะไม่มีการปลดนะครับ world สำหรับหาของเป็น world หาของห้ามสร้างสิ่งก่อสร้างใดๆเด็ดขาดนะครับ เพราะทางทีมงานเขาจะ re world ทุกๆ1อาทิตย์ คำเตือนต่างๆ ก็ห้ามใช้โปรทุกชนิด พบเห็นแบน ID โดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า โดนแบนแล้วไม่มีการปลดนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ เกิดปุ๊บ หันมามีห้องน้ำเลยนะครับ แต่ไม่เคยเห็นคนมาเข้าสักทีครับ เห็นมีแต่วิ่งเข้า แล้วก็ไม่ได้ทำอะไร อันนี้นะครับก็เป็นประตูวาร์ปไปที่ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวาร์ปไปร้านค้า อันนี้นะครับวาร์ปไปแดนหาของนะครับ ก็ไปตัดต้นไม้อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ตีมอนเก็บเงิน อันนี้ก็ไปเมืองนะครับ ภายในเมือง อันนี้ก็เป็นที่อยู่อาศัยสร้างบ้านนะครับ วางโพก่อนเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแดนหาของนะครับ
ครับ
เอาอีกแล้วน้องฟิล์มน้องฟิล์มอย่ามาเกรียนสิครับ ยูฮู โอ้โห ลงมาเกรียน3คน โอเคได้
อะไรดูเฉยๆโอ้
<laughs>
มาฟังไม่ต้องอาย
ใครอาให้ ก็แดนหาของ ก็อย่างที่เขาบอกนะครับ ห้ามสร้างบ้าน แต่ก็รู้สึกว่ามีอยู่หลายหลังนะฮะ หลังจากที่สร้างก็สภาพน่าจะเป็นแบบนี้ โดนคนอื่นทุบนะครับ ไม่มีโพ หลังจากเราวาร์ป1ครั้งนะครับ ก็จะมี delay warp ประมาณ 50 วิ หรือเปล่าวะฟิล์ม 40 ประมาณ 40-50 วินะครับ อันนี้ก็เป็นที่ตีมอนหาเงินนะครับ
ไม่รู้
เอาอีกแล้ว น้องฟิล์มกวนตีนกูอีกแล้ว อันนี้นะครับ time before next teleport อีก 25 วินะครับ จะสามารถ TP ได้อีกหนึ่งครั้ง คนเล่นเซิร์ฟ Minecraft GG Server 3 นะครับ ก็มีเยอะพอสมควร แต่เซิร์ฟก็ยังไม่ lag นะครับ
แล้วมันจะแหลกเมื่อไหร่ครับ
lag เมื่อคนเต็มมั้ง ไม่รู้สิ ไม่ใช่คนดูแลเซิร์ฟอ่ะ
มีด้วย
มอนจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ มาหาป๊าหน่อย
โอ้โห
มอนหายไปไหนหมดเอ่ย มาหาป๊าหน่อย มาหาป๊าหน่อยสิจ๊ะ
ฟิล์มทำไมมันไม่รันวะ
เอาเฮ้ย ไม่รันอะไร <laughs>
เออผิดห้องแล้วไปห้องล่างไหม
จ้ะจ้ะ เชิญตามสบาย คาดว่าตอนนี้มอนหมดโลกนะครับ <laughs> เราก็ไปดูที่อื่นกันต่อเลย เข้าประตูวาร์ป เราจะไปดูวาร์ปสร้างบ้านกันนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เข้ามา เราต้องมี protect 1ก้อนนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้วางนะครับ แล้วก็ต้องมีเงินอีก 15,000 นะครับ หลังจากซื้อ protect แล้ว ไม่งั้นจะวางไม่ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราวางไปแล้วใช่ไหมครับ จะไม่มีคนเข้าบ้านเราได้ เมื่อถึงอาณาเขตของบ้านเรา คนจะเด้งออกนะครับ อันนี้ก็บ้านคนในเซิร์ฟนะครับ คนรู้จัก โอ้ย แหลก แหลก
เงียบ
เงียบ <laughs> แหลกสักพักแล้วเงียบเว้ย
วิวเสร็จยัง วิวยังเนี่ย
วิวมาครึ่งหนึ่งแล้ว <laughs>
ก็วิวต่อ
จ้า ก็วิวอยู่จ้า <laughs>
ไปไหม
อันนี้ก็ในเมืองของ Minecraft GG Server 3 นะครับ
สาม
ก็3ไง กูบอก4เหรอ <laughs>
คนวิวเป็นเกย์นะครับ
อ้าวดีแล้ว ไม่ใช่คนรีวิว คนดูนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ID แท้เข้ามาจะไม่มี skin นะครับ ต้องไปเปลี่ยน skin หน้าเว็บ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ก็ไม่มีไง โอ้โห จอนชอบขัดว่ะ เดี๋ยวทิมแม่งเลย
เฮ้ยกูไม่ได้ขาดนะเว้ย เอามา
นู่นจอนไปนั่งทำเซิร์ฟหนุนไป <laughs> อย่ามากวนกูเหอะ
รันเซิร์ฟไม่ติด
อันนี้ก็เป็นที่ขายของนะครับ
ครับ
เพชรเม็ดหนึ่ง 7,500
มึงอยู่ไหนอะ
<laughs> กูอยู่ไอเนี่ยในเมือง
ฮะ
กูอยู่ในเมือง
ร้านค้าทั่วไปอ่ะ
ใช่ใช่
เม็ดหนึ่งเป็นหมื่นไม่ใช่เหรอเพชรอะ
อันนี้ขาย 7,500 เองเว้ย
เป็นหมื่น
7,500
อ๋อแล้วมึงอยู่ไหน
บอกเป็นหมื่นเอ้า
เฮ้ย มันไม่ใช่ของจริง โอ้โห
<laughs>
อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะว่า ตั้งให้งงหรืออะไร ขายธนูพร้อมกัน2อัน ราคาเท่ากัน เยี่ยมมากเลย
ทีพีไม่ได้
นี่ก็เป็น shop คร่าวๆนะ TP เสีย 350 มั้ง ใช่ป่าวะ 150 ไม่รู้ดิ แต่ set home มา 1,500
ชอบข้าวๆมีแต่ข้าวขายอะดิ
<laughs> shop ข้าว แน่ ยังจะเล่น
เปิด
อันนี้ก็เป็นร้านขายอาวุธนะครับ
มีอะไรมั่งอะ
โอ้
ดาบเว้ย ดาบล้วนๆเว้ย จริงๆ
ไหนว่ามีแต่ดาบ
เอ้า ก็เขาบอกว่าร้านขายดาบ
ไม่เห็นติดป้ายไปเลย
เอาดีครับ โย
โอ้ยสวัสดีครับ คุณโกแซด
อย่างเงียบดิ
<laughs> เอ้ย นายชอบขัดเรา เดี๋ยวเราจะไฟกับนายแล้วนะ
มาดิ
เฮียไม่กลัวครับ
ชั้นบนก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ
กูรอเซิร์ฟ run อยู่เนี่ย
ไปลงเฮ้ยลงไม่ได้นะครับ
เชี่ยแล้วฮะ พลาดลงมาแล้วครับ
ฟิล์ม โหลดอะไรไว้เปล่า มันไม่ไปเลยเนี่ย
คุณฟิล์มครับ ก็ถามว่าคุณโหลดหนังโป๊ไว้หรือเปล่าครับ
ไม่แน่นอนครับ
<laughs> กูว่าแล้ว
นี่นะครับ
เซิร์ฟแม่งไม่ run เลย
ผู้ชายส่วนใหญ่เขาเป็นกันอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็น shop คร่าวๆเนอะเนอะฟิล์มเนอะ
ข้าวข้าวข้าวอีกอะ
<laughs> เอาอีกแล้ว
ไม่รู้
จะเล่นมุก
ชอบเขาค่า
มันต้องขายแต่ข้าวสินะ
มันออกไปเฉยเนี่ย
เชื่อเอ้ยไมค์กูสะท้อนใครวะ
กู
ทอนในจอ
อันนี้ก็เป็นร้านขายของ
ถ้าไม่สะท้อน
เคยเอามาดูแล้วนะฮะ
ไอพีไม่เห็นสะท้อนเลย
เซิร์ฟนี้แตงโมก็น่าจะครองอันดับนะฮะตีง่ายสุดแล้วก็ราคาแพงนะครับ
อันดับไหนอ่ะ
อันดับหนึ่งเว้ย
ไม่จริงอ่ะ
เซิร์ฟนี้ก็มีลง mod แร่หลายสีด้วยใช่ปะ
เออไม่รู้ครับ
ไม่ใช่
แหมสงสัยอยากจะไฟไอ้พวกนี้นี่
เราก็มาสิครับ 2-1 อ่ะ
แม่งคราฟไม่ได้
ก็หลังจากตีแร่พวกนั้นลงมาก็จะเป็นแร่นี่นะครับ
สนใจไหม
ไหนอ่ะ
เอลิเมเทเนียม ไอสัตว์แม่งตีกูอีกแล้วกูไม่อยากควักดาบออกมาฟันมันเลยนะเนี่ยกูกลัวหลอดรถ
เฮ้ยรีวิวภาพหน่อย
หลอดรถ เลื่อนรถหรือหลอดรถ
หลอ
หลอด
ดดาบกูอะ
รีวิวเสร็จยัง
อ๋อหลอดดาบ
อันนี้ บ้านใครก็ไม่รู้ครับระบุบ้านนะครับ
เรื่องของมึงครับ
มีห้องใต้ดินด้วย
เฮ้ย กูจะฆ่าไอ้ฟิล์มมันเนี่ย
เอาแม่งเลย
เย็นเย็น
ในกากจังวะ
เน็ตใครวะเน็ตฟิล์มเหรอ อุ้ยสระว่ายน้ำครับโดดลงไปแล้ว
บ้า
รู้สึกว่าประมาณ3
หนุกแป๊บ
เมตรนะฮะ
โม
กูก็ไม่รู้ไอสัตว์กูไม่ใช่คนสร้าง
ตลับเมตรเอาไปวัดดิได้เท่าไหร่
<laughs> หนึ่งศพ
ไม่ต้องนับบอกให้เอาตลับเมตรไปวัด
<laughs> เฮ้ยกูหมายถึงกูฆ่าคนศพหนึ่ง อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับปิดปรับปรุง อ้าวเชี่ยนึกว่ากระจกแม่งแตกแล้วแตกเลยเกือบแล้วกู
อะไรนะ
เปล่าไม่มีไร พวกมึงเป็นคนที่ขัดความสุขกูมากเลยมึงรู้ป่ะ
เฮ้ย
<laughs> กูบอกว่าให้มา
ออ
ทำ
รีวิวกับกู
สตาร์เกียร์
อะไรถึงจะสุข
ด้วยตั้งแต่ทีแรกมึงก็มากลางตรงกลางๆตอนไอ้สัตว์เอ้ย
ก็ขี้เกียจมา
มึงไปทำเซิร์ฟต่อไปเถอะ
เฮ้ยโดดไปไง
นี่ไงฟิล์มมันไม่ run เนี่ย spawn ได้แค่ 48%
ใครเรียกตัว
สปาอะไรวะ
spawn เนี่ย
ใครเอ
อ๋อ่
ย
เขาตอบว่าใช่แล้ว
อ๋อตาล น้องตาลนะฮะ
เฮ้ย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 โพโพโพเอาโพกันเอาโพกันมา
น้องตาลนี่น่าจะมาจาก MC Angel มั้ง
เฮ้ยเอาโพมา
จะพูดทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันถือโพเอาโพกับมัน
เดี๋ยวโดนโบกอ่ะ
<laughs> เฮ้ยอะไรล่ะเราเป็นคนอัดคลิปโจ
บอกมันขอโพหน่อย
เราไม่ได้โปรโมทเซิร์ฟคนอื่นนะเว้ยเรามาโปรโมทเซิร์ฟให้เขาถูกไหม
เฮ้ย เฮ้ยมันมีโพเว้ยเอาโพปล้นปล้นปล้น
แล้วเซิร์ฟเราอ่ะ
ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าตอนอพยพ
ปล้นปล้น
นี่คือการโดโพนะฮะ
อะไรนะ
โยนไป
โย่น้องสาว
ไปบอกถ้า
เฮ้ยน้องสาวอย่าถือดาบสิจ๊ะ
โยน้องสาว เดี๋ยวพี่ฟันนะ เฮ้ยน้องพี่มีดาบใหญ่เอาไหม
<laughs> ดาบใหญ่
เฮ้ยตีเอาดาบมาเล่น
ดาบใหญ่หรืออะไรครับ อันนี้ก็กว้างเกินไปฮะเดินทั่วแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเมืองเล็กๆนี่ เฮ้ยฟิล์มมาบนศาลา
รันได้แล้วกูค่อยทำ
นั่ง
เหนื่อยแม่ โอ้สบาย
<laughs> สบายแท้ เอาเชี่ยลุกแล้ว
เอาจังไหนมันเนี่ย เฮ้ยลุกไง
<laughs>
คลิกขวาตรงนั้นเนี่ย
เงิบอยู่ตั้งนาน ออสตาเป็นเกย์
เฮ้ยทำเป็นเล่น อย่าแซวกันอย่างนี้ดิออกสื่อเนี่ย เราไม่ใช่น้องนัด
ก็ซื้อออก
ไปตัด
นะเว้ย
ตัดเสียงออก
โอ้โหแอคโคเลย
ใครครับใครครับ เฮ้ยรีวิวอยู่
เออเอ๊ะ เยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวบินเหรอครับ
เยอะ
เงียบมึงนี่ ยิงเน็ตแม่งเลยจอน
มากะคิดว่าจะได้บินคนซะละ
เงียบ
เฮ้ยบ้านไกด์โพ 30 คูณ 30เลยเหรอวะ
เซิร์ฟ GG เป็นเซิร์ฟที่
นี่
กู80 คูณ 80
อันนี้บ้านใครวะเนี่ยเข้าได้เฉย บ้านใครไม่รู้รู้แค่ว่าเป็นรูแล้ว เฮ้ยแล้วกูเข้าบ้านมันได้ไงวะ
โอ้สวัสดีน้องสาว
อ้าวเข้าบ้านแม่งได้แต่โดไม่ได้นะฮะ
น้องสาวมีดาบด้วย เฮ้ยไอตัวอัพโลกนี่เป็นมอดใช่ไหม
ใช่จ้ะ นี่ไงครับพอเวลาคนที่ไม่ได้แอดโฟเรานะฮะเดินฝึบบินนะฮะบินอยู่นอกรั้วเขา
เอามั่ง
เฮ้ยนายเราอยากเข้าบ้านนายอ่ะ
จอน ครับ เออ
ไหนอ่ะมันก็เด้งออกไม่ใช่เหรอไม่ได้บิน
เดี๋ยวจอนนะจอนนะ เดี๋ยวเราก็เอานายไปปล่อยไว้ในเดซีหรอก
อะไร
ก็ไม่มีอะไรแนะนำแล้วนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ